สวัสดีครับทุกท่านครับทุกท่านทราบไหมครับว่าบริเวณสะพานควายในปัจจุบันนะครับทำไมเราถึงต้องเรียกว่าสะพานควายอ่าย่านสะพานควายตอนนี้นะครับกว่าจะเจริญแบบที่เห็นกันในปัจจุบันนะครับในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ทุ่งนาครับที่เรียกว่าทุ่งสุภราชนะครับซึ่งณบริเวณทุ่งสุภราชนี้เองในอดีตนะครับเมื่อถึงฤดูแล้งเมื่อไหร่ในแต่ละปีก็จะมีบรรดานายฮ้อยจากทางภาคอีสานต้อนควายฝูงใหญ่เพื่อนำควายมาให้กับคนบริเวณทุ่งสุภราชได้เตรียมทำการไถนาเมื่อถึงฤดูกาลนะครับรวมถึงรอนำควายเนี่ยไปขายให้กับโรงฆ่าสัตว์ในกรุงเทพซึ่งบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นจุดเชื่อมนะครับบริเวณสะพานควายเนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างถนนปฏิพัฒน์นะครับกับถนนพหลโยธินรวมถึงถนนสุทธิสารวินิจฉัยแต่เดิมเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีคลองส่งน้ำไม่แน่ใจตอนนี้ยังมีไหมนะครับคือผมไม่ได้เป็นคนแถวนั้นนะครับแต่เดิมเนี่ยมันมีคลองส่งน้ำซึ่งเขาบอกว่ามันแยกมาจากคลองบางซื่อตรงนั้นพอมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องสร้างสะพานครับทำให้เวลาคนเดินผ่านไปมาตรงสะพานนั้นน่ะมองลงไปก็จะเห็นบรรดาวัวควายที่นายฮ้อยเขาต้อนมาเป็นฝูงใหญ่ๆเลยนะครับการเวลาผ่านไปเรื่อยๆคนก็เลยเรียกติดปากนะครับก็เลยเรียกบริเวณนั้นว่าสะพานควายมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็เรียกติดกันมาจนถึงปัจจุบันจนเป็นชื่อแยกชื่อย่านสะพานควายนะครับก็วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอของเราให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ